ภาพอะไรบางอย่างค่ะได้ข้อมูลมาว่าในช่วงที่น้องแตงโมตกเรือไปแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการเออไม่ใช่ก่อนที่ในช่วงระยะเวลาเดียวกันที่มีการค้นหาที่ท่าเรือพิบูลสงครามดันเขาให้ผู้สื่อข่าวช่วยตรวจสอบเราก็ต้องตรวจสอบนะคะว่ามีรถของมูลนิธิกู้ภัยเข้าไปในอีกจุดหนึ่งซึ่งไม่ใช่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแต่ดันเป็นซอยจรัญเก้าสิบสองแล้วไปจอดอยู่แถวๆนั้นซึ่งปรากฏว่าเพจยังอ้างอีกว่าเจ้าของอู่แห่งนี้เป็นคนที่เห็นร่างแตงโมเป็นคนแรกๆซึ่งไม่ต้องอ้อมค้อมคนที่เจอก็คือเสี่ยสมพงษ์กลายเป็นว่าเสี่ยสมพงษ์กลับมาอีกแล้วถูกโยงกับเรื่องนี้อีกแล้ววันนี้เราเลยไปตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจุดตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแรมที่เอาเรือขึ้นลงนะคะแต่ถามว่ามันอยู่ไกลหรือว่าใกล้จากจุดพิบูลสงครามหนึ่งไหมดูระยะทางสักนิดนึงค่ะ
อืม คือคือหลายคนเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยทำไมประเด็นนี้ถึงขึ้นมาเป็นประเด็นอีกเพราะว่ามันมีภาพนี้ออกมาในโซเชียลว่ากู้ภัยลงพื้นที่ไปไปตรงอู่เรือเก้าสิบสองมารีนาคุณผู้ชมถ้าวัดตามแม่น้ำเจ้าพระยาห่างตรงจุดท่าเรือพิบูลสงครามเนี่ยสองกิโลแปดเอ่อสองกิโล
จากที่อ่ะ
สองจุดแปดกิโลอ่ะ
อ่ะ
คือมันก็ไกลอยู่พอสมควรคนเลยบอกว่าเอาแล้วไปทำไมตรงนั้นในเมื่อวันนั้นกู้ภัยไปอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามกันหมดในมุมเนี้ยวันนี้ทีมข่าวก็พิสูจน์กันก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรที่นั่นหรือไม่ที่เก้าสิบสองมารีนาหรือไม่
อืม ค่ะ คือสงสัย
ทำให้เจ้าหน้าที่ไปอยู่ที่นั่นเยอะ
สงสัยแบบนี้ใช่ไหมว่ามันมีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันตรงนั้นหรือเปล่าและพอมีคนเจ็บก็เลยเรียกกู้ภัยไปตรงนั้นแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือไม่เจอศพศพมาโผล่อีกทีคือพิบูลสงครามหนึ่งใช่ไหม
อ่า ใช่แล้วคนก็ไปโยงอีกว่าอูเนี่ยก็เสี่ยสมพงษ์เนี่ยแหละที่เขาไปจอดเรือที่นั่นมีความเชื่อมโยงอีกแล้ว
อืม เป็นเจ้าของ อ๋อ
วันนี้ทีมข่าวเราตรวจสอบเราลงพื้นที่ไป
ค่ะล่าสุดเราไปดูสักนิดหนึ่งจุดตรงนี้เป็นแรมจอดเรือจริงๆนะคะแล้วก็เป็นของเอกชนอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบสองคือเบื้องต้นด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกว่ารับฝากเรือซ่อมเรือเป็นแรมทางขึ้นลงแต่เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่เอกชนเขาก็มีสิทธิ์ว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปตรวจสอบแต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เราได้คุยกับคนที่ดูแลชื่อคุณปฏิการคุณปฏิการให้ข้อมูลยืนยันว่าวันนั้นกู้ภัยมาจริงใช่ไหม
ใช่มาจริงๆฮะเอาตอบภาพนี้ก่อนที่อีซอขยี้ข่าวลงและโซเชียลก็สงสัยก็ต้องขอบคุณอีซอด้วยแต่วันนี้เราไปพิสูจน์ความจริงบอกว่าภาพนี้ที่กู้ภัยมากู้ภัยก็มาในพื้นที่จริงๆที่ไปวิจารณ์กันบอกว่าเฮ้ยมันมีเหตุอะไรมีฆ่ากันตายตรงนี้หรือเปล่ายืนยันนะฮะว่ามันไม่ได้มีเหตุฆ่ากันตายที่นี่แต่ผมเป็นท่าเรือมันมีจุดขึ้นลงเรือแล้วกู้ภัยเนี่ยเขาเป็นกู้ภัยทางน้ำจำเป็นจะต้องที่เอาเรือลงตรงจุดนี้เขาประสานมาหลายจุดแล้วจนกระทั่งมาถึงจุดผมแล้วประสานสามารถลงตรงจุดนี้ได้ก็เลยเป็นไปตามภาพนี้ไม่ได้มีเหตุการณ์ฆาตกรรมใดๆทั้งสิ้นเราเลยถามต่อนิดนึงพี่แล้วเสี่ยสมพงษ์ที่ว่าเนี่ยพี่รู้จักเขาไหมบอกก็รู้จักเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่มาเช่าพื้นที่จอดตรงนี้แหละไม่ใช่เจ้าของแต่อย่างใดนะวันนั้นเนี่ยเสี่ยสมพงษ์ก็ไม่ได้เดินทางมาด้วยเสี่ยสมพงษ์ผมมาเห็นอีกทีคือตามคลิปนี้เลยขวามือเนี่ยคือวันที่ยี่สิบหกเสี่ยสมพงษ์จะมาขอเอาเรือจากแหลมเขาไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปช่วยค้นหาน้องแตงโม
อืม
จนกระทั่งไปเจอร่างนี่แหละบอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลายคนไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเขาบอกว่ามันไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นที่นี่เลยผมไม่รับประกันนะว่าใครทำแต่เหตุที่เนี่ยไม่มีแน่ๆอีกมุมหนึ่งจำภาพที่ Facebook ของน้องแตงโมที่มีการเคลื่อนไหวได้ไหมที่บอกว่าเห็นถ่ายภาพท้ายเรือ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เราไปตรวจสอบตรงจุดนั้นว่าเป็นจุดจอดเรือแล้วไปเจอเรือที่บอกว่าเหมือนของเสี่ยสมพงษ์เนี่ยไปจอดอยู่ที่ท่าเรือนั้น ปรากฏว่าวันนี้เราก็ถามด้วยเขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นนี่ฮะตามภาพนี้ คือไม่ใช่ว่าเรือของเสี่ยสมพงษ์นะอันนี้ภาพนี้ที่มีการปรากฏคนเลยไปเชื่อมโยงกับเสี่ยสมพงษ์เขาบอกว่าเสี่ยสมพงษ์ตามภาพที่ว่ามีการรีวิวเรือเนี่ยตรงท่าจอดตรงจุดนั้นเนี่ย ก็ถามว่าไปจริงไหมไปจริงแต่เอาเรือออกวันที่ยี่สิบแปดกุมภาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้องแตงโมแต่อย่างใด
ค่ะ อืม
วันนี้คนอย่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันเยอะเลยฮะลองฟังเสียงหน่อย
เรื่องเรือเฮียนะครับ อ่าฮะ แกแจ้งมาทางผมว่าจะลงน้ำก็คือช่วงวัน ช่วงวันที่เจอพอดีช่วงประมาณ บ่ายโมงมั้งครับใช่ไหมครับอ่าฮะ ของวันที่ยี่สิบหกใช่แกก็แกก็เพิ่งลงไปวันนั้นเลยเสี่ยสมพงษ์เป็นลูกค้ามาเช่าพื้นที่จอดนะครับผมอ่าฮะ ทางเรื่องราวที่ ที่เราได้เห็นในในในโซเชียลในทวิตเตอร์เนี่ยเราก็ได้ เราก็ได้เก็บหลักฐานไว้แล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาดูว่า อันไหนที่ที่ที่สามารถ ทำอะไรได้ก็จะ ก็จะปรึกษาทางทนายความอีกทีหนึ่ง เพราะก่อนหน้านั้นก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าก็รถมูลนิธิถ้าดูตามภาพก็จะจอดขวางอย่างนั้นตลอดก็ไม่มีทางที่จะเอาเรือข้างในลงไปได้เลย
คุณผู้ชมคือมันเชื่อมโยงกันไปหมดแล้วว่าเสี่ยสมพงษ์ทำไมปรากฏอยู่ในทุกที่ก็เพราะมันมีความพยายามในการจับโยงทุกที่วันนี้เราติดต่อเสี่ยสมพงษ์ค่ะคือเจ้าตัวบอกว่าผมเป็นนักธุรกิจนะและผมก็ไม่อยากจะเข้ามาโยงกับเหตุการณ์ที่เขาไม่เกี่ยวข้องวันนี้เสี่ยสมพงษ์ให้ข้อมูลมา เป็นคร่าวๆแล้วกันแล้วให้ภาพสำคัญมาด้วยเป็นภาพในวันที่รถกู้ภัยอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพที่ภาพสำคัญของเสี่ยสมพงษ์นะคะว่าเรือเขาเนี่ยอยู่ที่นี่จริงไหมคำตอบคือจริงแต่วันที่เกิดเหตุเรือเสี่ยสมพงษ์ไม่ได้ถูกนำออกจากอู่ เสี่ยสมพงษ์ไม่ได้อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาคืนที่แตงโมตกน้ำถามว่าเพราะอะไรมีภาพภาพนิ่งที่ได้จากกล้องวงจรปิดของของแรมตรงนี้นะคะอู่จอดเรือตรงนี้
อ่า ยี่สิบห้า กุมภาก็คือวันที่เขามีการออกค้นหากันในวันนั้น
นี่ค่ะ คือถามว่าภาพนี้สำคัญยังไงสำคัญเนื่องจากว่าคุณผู้ชมเห็นแถวของรถกู้ภัยที่จอดปิดเรืออยู่ใช่ไหมคะ
อ่า
วันนั้นคือช่วงที่คนกำลังออกตามหาน้องแตงโมแล้วแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่กู้ภัยโดยทั่วไปจะมาจอดเพื่อเหมือนกับว่าถ้าต้องขึ้นลงน้ำเนี่ยเขาจะใช้เส้นทางของอู่ตรงนี้ในการขึ้นลงเนื่องจากว่าเจ้าของอู่เขายินยอมเสร็จปุ๊บในช่วงที่มีการค้นหากันกู้ภัยก็จะต้องนำรถไปจอดตามริมแม่น้ำต่างๆเนื่องจากว่าต้องสนธิกำลังในการค้นหากันเยอะมาก
อืม
รถกู้ภัยที่จอดอยู่ด้านหน้าเนี่ยคือปิดทางของเรือเสี่ยสมพงษ์
ที่เราวงเอาไว้
ก็คือเรือของเสี่ยซึ่งมีการเอาผ้าอะไรคลุมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยยี่สิบห้ากุมภาไม่ได้มีการเอาเรือลำนี้ลงในแม่น้ำแล้วช่วงสายถึงได้มีการเอาเรือเนี่ยออกไปตามหาน้องแตงโมมันก็เป็นภาพที่เสี่ยสมพงษ์ไปล่องเรือแล้วก็เป็นคนที่สุดท้ายเนี่ยล่องไปกลางแม่น้ำแล้วก็ไปพบศพคือตรงนี้เนี่ยมันต้องให้ความเป็นธรรมถามว่าเสี่ยสมพงษ์ไปหาน้องทำไมเสี่ยสมพงษ์เป็นเจ้าจิตอาสาแล้วเจ้าตัวเนี่ยเป็นสมาชิกโบ๊ทคลับก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่เล่นเรือนะคะและพอเห็นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะไรไปค้นหาก็เป็นส่วนหนึ่งของเอกชนในการค้นหาเพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าอยากจะชี้แจงไหมก็ไม่ต่างจากทุกครั้งที่โซเชียลจับประเด็นไปเองเพราะฉะนั้นการที่ตอบคำถามของผมผมไม่จำเป็นต้องชี้แจงความบริสุทธิ์ใจอะไรแบบนั้นเพราะมันเหมือนกับเป็นการคือแค่โต้ประเด็นความคิดเห็นของโซเชียลทุกอย่างที่เป็นความจริงอยู่ในสำนวนคดีหรือเป็นหลักฐานแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่ออกมาตอบโต้หรือชี้แจงในสิ่งที่มันไม่จริงเรื่องที่คนคิดกันไปเอง
อ่า อืม
แล้วถามว่าสิ่งที่เสี่ยสมพงษ์พูดเชื่อได้ไหมเมื่อเจ้าตัวไม่ชี้แจงเราไปพบเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยคุณธวัชชัยค่ะ คุณธวัชชัยเนี่ยเป็นหนึ่งในชุดกู้ภัยที่ประจำอยู่ที่อู่เรือตรงเนี้ยเก้าสิบสองมารีนาขออนุญาตพูดชื่อนะคะเพราะที่ผ่านมาเวลานี้ที่มีคนตกเรือไม่ใช่เฉพาะกรณีของน้องแตงโมนะเวลาที่มีคนตกเรือแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะต้องลงเรือไปค้นหาคนในแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเอารถมาจอดตรงเนี้ยตรงบริเวณท่าเรือตรงเนี้ยหรือว่าท่าเรืออื่นๆที่เจ้าของเขาให้คุณธวัชชัยบอกว่าในวันนั้นรถของเอ่อขออภัยรถกู้ภัยมันมีการจอดปิดทางขวางเรือของเสี่ยสมพงษ์จริงถูกไหม
อืม ใช่ฮะขวางจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าเรือของเสี่ยสมพงษ์ไม่ได้มีการเอาลงไปในน้ำแต่อย่างใดวันนั้นมีแต่เจ้าหน้าที่ในการที่จะเอาเรือออกไปค้นหาน้องแตงโมก็คือคืนวันที่ยี่สิบห้าจนกระทั่งวันที่ยี่สิบหกนั่นแหละที่มีคนติดต่อพวกเขามาอีกทีนึงบอกให้เลื่อนรถหน่อยเพราะว่าเรือของเสี่ยสมพงษ์จะลงไปที่แม่น้ำก็คือวันที่ไปเจอร่างของน้องแตงโมแล้วยืนยันว่าตรงจุดเนี้ยพวกผมไปเพราะว่าแค่เอาเรือไปลงเท่านั้นแล้วก็เห็นเรือเสี่ยสมพงษ์อยู่บนบกตลอดเลยฮะ
จากประสบการณ์ทุกที่เลยที่เราได้ไปนะครับโดยใช้เรือ เวลาเราวิ่งนะครับใช้เรือเนี่ย หลังเรือเนี่ยท้ายเรือของเราเนี่ยที่มีเครื่องยนต์จะกี่แรงต่างๆเนี่ย ลูกลักษณะน้ำเนี่ยจะเป็นตัว วี จะออกเป็นตัว วี ซึ่งที่มันออกเป็นตัว วี เพราะว่า มาจากหางเสือ นะครับหางเสือเนี่ยเวลากรีดน้ำเนี่ย มันจะเป็นร่องตัว วี หากมีวัตถุใดที่มาขวางน้ำมันก็จะเพิ่มตัว วี จากหนึ่งจุดใหญ่เป็นสองจุด นะครับเช่นเดียวกันถ้าผมนึกภาพเวลาเรานั่งเรือไปเนี่ยเราลองเอานิ้ว จุ่มไปที่น้ำตอนขณะเรือวิ่งประมาณน่าจะช่วงสักเก้าโมงถึงสิบโมงของวันที่ยี่สิบหกใช่ครับก็จะมีประสานมาอีกรอบหนึ่งว่าเดี๋ยวจะนำเรือของลูกค้าลง ครับ
วันวันนั้นก่อนที่จะมีการวิทยุแจ้งหรือว่าตัวของเสี่ยเขาจะไปเจออะไรอย่างเงี้ยนะฮะตอนนั้นอะคือด้วยระดับสายตาที่มองไปเห็นความผิดปกติหรือว่าเห็น เริ่มที่จะมีการลงไปค้นหายังไงบ้าง
ในทีมผมเองเนี่ย ผมก็จะไปดำหาโดรนของนักข่าวช่องหนึ่ง
ที่ทำตก
ใช่ครับเขาทำตกอยู่ช่วงบริเวณตรงข้ามวัดเขมานะครับเราก็นำทีมประดาน้ำเนี่ยไปงมหาโดรนช่วยทีมของพวกผมได้มองก็คือเราก็ไม่ฟันธงว่าเป็นศพผู้เสียชีวิต แต่ที่เราเห็นก็คือมันจะมีทั้งปลาทั้งอะไรลอยผ่านของเราไปครับซึ่งเราไม่แต่พอเรามองไปเนี่ย เราก็ยังแซวกันว่าถ้าเป็นศพจริงก็เดี๋ยวข้างหน้าก็น่าจะเจอ
จนกระทั่งตอนนั้นคือมารู้ทีหลังว่ามีการรับแจ้งก็คือตอนนั้นคือเสี่ยเขามาถึงแล้วใช่ไหมเรือลำที่ที่ว่า มีการเจอศพคนแรก
ในสายตาที่มองระยะห่างจากผมหนึ่งกิโลเนี่ยผมสามารถมองเห็น ในน่านน้ำที่ว่าเรือจะวิ่งมาหาเราหรือจะวิ่งสวนไป ซึ่ง เราเห็นอยู่แล้วว่าเรือมุ่งหน้ามาหาเราทางวัดเขมานะครับและอยู่ดีก็จอดอยู่
คุณผู้ชมครับประเด็นเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ธวัชชัยบอกเรื่องของเอ่อเห็นศพก่อนอันนี้คือในข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยได้รับแจ้งเดี๋ยวเอาภาพของเสี่ยสมพงษ์ขึ้นมาคู่กันตอนที่เสี่ยสมพงษ์ลงไปหาในน้ำตอนนั้นเนี่ยมันมีการทำงานของนักข่าวด้วยแล้วปรากฏว่ากู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งว่านักข่าวช่องหนึ่งทำโดรนตกน้ำเขาก็มีการไปล่องเรือหาหมายถึงพี่กู้ภัยนะคะล่องเรือหาไอ้โดรนของนักข่าวที่ตกน้ำแล้วปรากฏว่าเขามองไปเนี่ยในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีอะไรลอยขึ้นมาก่อนที่จะรู้ว่านั่นคือศพน้องแตงโมแต่เขาไม่ได้สนใจเพราะเขาคิดว่ามันเป็นพวกอะไรต่างๆที่มันลอยขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเรือเสี่ยสมพงษ์เนี่ยยังไม่ได้เข้าไปจุดที่เจอศพน้องเลยจนกระทั่งเขาก็ขับเรือวนอยู่ตรงนี้นะคะหมายถึงกู้ภัยนะแล้วเรือเสี่ยสมพงษ์ถึงเข้าไปใกล้จุดที่เจอศพน้องแล้วก็มีการประสานว่าเฮ้ยเหมือนกับเจอศพแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้กู้ภัยพี่ธวัชชัยยืนยันว่า
อืม
เสี่ยสมพงษ์ไม่ได้เป็นคนเอาศพไปหย่อนเอาไว้ตรงนั้นอันนี้คือประเด็นที่วันนี้กู้ภัยยืน